สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างเหล็กบันไดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสร้างเหล็กบันไดขึ้นมานะ ให้เรา สร้างแบบนี้นะครับ บันไดเนี่ยสร้างไม่เหมือนกันนะแต่ละคนนะ เดี๋ยวขอทำแบบแมนนวลแล้วกันนะ อันนี้นะครับ นี่เนาะ สมมุตินะ เดี๋ยวดึง dimension ให้ดูนะครับ ตัวนี้เอาสัก 1.2 นะ เอาเป๊ะๆนะ แล้วก็ จุด2ขอสร้างจากตรงนี้นะครับ นะได้ประมาณนี้นะ ยกขึ้นจุด2นะครับ ทันไหมครับ ผมจะทำการอ๋อผิด ตัวนี้ผิดนะ ตัวนี้ผิดนะครับ จุด2 เข้ามาจุด2อันนี้ไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวดึง dimension ดูก่อน ไม่ใช่นะ เพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะ จุด1ก็คือเอากว้างๆไปเลยนะ ผมจะทำ30คูณ20นะครับ ก็คืออันนี้นะ นี่20 30นะครับ ตัวนี้ กด G ก็ได้ครับ component ไปก่อน make component เนาะ แล้วผมจะทำแบบนี้ขึ้นไป X กด X แล้วก็5อย่างเงี้ยครับ X 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 7โอเค7นะครับ ตอนนี้ได้ขั้นบันไดแบบนี้แล้วนะ ผมจะทำการ make group ไว้นะครับ อ๋อไม่ make ก็ได้นะ ไม่ make ดีกว่านะ โอเค จากนั้นเราเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็คือผมจะสร้างแบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ move มาเนี่ย ทำได้หลายกรณีนะครับ อันนี้คือ make component นะ เขาจะลิงก์กันทีเดียวนะครับ จะได้ลักษณะนี้ขึ้นมานะ นี่ก็คือบันไดแบบง่ายๆนะ แบบ real time ผมจะเลือกทั้งหมดเลย select group ก่อน แล้วเข้ามาข้างในนะครับ ผม export ออกนะครับ export ออก นี่ แล้วผมก็ลบพวกนี้ออก ยังลบเส้นไปนะครับ เราทำการลบเส้นไป นี่ ตัวนี้จะเป็นยาวๆ1นะประมาณนี้นะครับทำให้ดูนะ เดี๋ยวอันนี้นะครับเหลือลบนี้ด้วย โอเค บันไดส่วนมากจะเป็นประมาณนี้นะ ชั้น2ก็สมมุติว่าเป็นชั้น2นะอีกอันหนึ่ง นี่แล้วก็หมุนเอานะครับคำสั่งพื้นฐานนะ นี่ครับ นี่ จะหมุนเอาอยู่ในลักษณะนี้เนาะ แล้วผมจะดึงพุทธภูออกมานะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆนะบันไดแต่ละคนเราดีไซน์มาไม่เท่ากันเนาะบางทีก็แบบนี้นะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้ นี่ ส่วนมากเลยเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปช้าๆนะครับ ให้เราเข้ามาทำแบบนี้ หรือถ้ามือใหม่เลยอ่ะถ้าทำไม่เป็น ให้เราดึงเทปแบบนี้ก็ได้นะครับ5เซน หรือ3เซนก็แล้วแต่นะ .03 เอากดผิด .03 เนี่ยครับ ดึงขึ้นมา .03 เนี่ยครับ นี่แล้วเราก็ลากโดยดินสอแบบนี้นะครับ ทันไหมครับ นี่ ลากดินสอแบบนี้ snap สักแถวๆครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้เนาะ .2 เนี่ยครับ เราจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับให้เราลากขึ้นมาตีเตาตีเส้นนะครับ ตีเส้นเขาดึงดูเนาะนี่ จากนั้นจะมีคานลงมาแบบนี้เนาะให้เราลงมาสักจุด1 .2 นี่จะมีคานอยู่นะ จะมีคานรับบันไดอยู่ครับตรงนี้ โอเค .2 พอดี ตัวนี้เยอะไปนะตามจริงมันต้องเข้ามาหน่อยหนึ่งเข้ามานิดนึง ให้เรากดตัว M กลับมา ดึงกลับมา .03 enter นะครับเนี่ย เราสร้างไว้ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นให้เรามารันด้วยคำสั่งตัวนี้นะครับ ขอเข้ารหัสแป๊บนึง QRC นะครับ เปิด QRC ขึ้นมาจะคือตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าจะเป็นตัวนี้นะ Special Steel ตอนนี้ยังอาจจะยังสร้างไม่ได้ให้เรามาตรงนี้ก่อน 5 แล้วก็ 2.5 2.5 เซฟครับผม เซฟไปก่อนแล้วปิดนะครับ ลองสร้างดู ถ้าสร้างไม่ได้ต้องเซฟงานนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เซฟนะ ลองสร้างดูก่อน สมมุติว่าตัวนี้เป็นเหล็ก 12 นะครับ DB 12 ให้เราเลือกตัวนี้ ลองสร้างดูก่อน โอเค สร้างได้นะครับ เดี๋ยวกลับมาอีกรอบนะ ถอยหลังอีกรอบนะครับ ช้าๆนะครับ เราเซฟตัวนี้ก่อนนะครับ เซฟตัวนี้ก่อน เนี่ย ตั้งค่าตัวนี้แล้วกดเซฟ หรือไม่เซฟก็ได้นะ เพราะว่าเขาจะต้องจำค่าเริ่มต้นตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ ตัวสุดท้าย Special Steel แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ DB 12เนี่ยครับ แล้วก็สร้างเนี่ยครับ ก็จะได้เหล็กในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกนี่ไป เลือกเขาเนี่ยครับ เลือกของเขาเนี่ย เลือกเหล็ก แล้วมาตัวที่2นี่ครับ ระยะ 20 เซนหรือ 15 เซนก็แล้วแต่พวกเรานะครับ อันนี้อยู่ที่วิศวกรกำหนดมานะครับ ระยะ covering 3 เซน ตัวนี้เกลี่ยให้เราตอบเย็ดไปนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ โอเคเสร็จแล้วให้เราเลือกเอ็ดตรงนี้นะครับ นี่ครับ เขาจะหารคำนวณมาเฉพาะตัวกรุ๊ปตัวนี้เท่านั้นนะ จะไม่มาถึงตัวนี้นะครับ เราจะเลือกตัวนี้นะ เลือกเส้นเอ็ดตรงนี้ เอ็ดเขาก็เฉลี่ยให้เรา 14 เซน 14.1 นะครับ กดโอเคไปนะครับ นี่ได้แล้วนะ นี่ได้แล้วตัวที่1นะครับ เส้นที่1ได้แล้วนะ จากนั้นเรามาทำเส้นที่2 เส้นที่2เนี่ยมันจะอยู่แบบนี้นะครับ แล้วอันนี้เราก็ดึงขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ดึงขึ้นมาเหมือนเดิม ปึ๊บนะครับ เสร็จ จากนั้นเราเลือกตรงนี้นะครับ ลงมาให้ snap กับตัวนี้ปึ๊บ นี่เหล็กเขาจะอยู่ในลักษณะนี้เนาะ เราก็ดึงกลับมาวิศวกรส่วนมากจากประสบการณ์แล้วกันนะ ผมใส่เป็นจุด8ปึ๊บนะไม่ต้องงอหัวก็ได้ครับผม ถ้างอหัวกดตัว R ไปเลยไอ้กดตัว A นะพูดผิด กดตัว A ดึงประมาณนี้ เนี่ยครับ นี่ดึงลงแบบนี้ อันนี้ในลักษณะที่งอนะ นี่เกินไป นี่ครับ เดี๋ยวมาลองรันดูได้ไหม แต่ผมว่าได้อยู่แล้วนะทำบ่อยอยู่นะครับ นี่ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่ work นะ อ๋อ มันเป็น segment นะ โอเค ไม่ต้อง run ก็ได้ครับ ใส่ธรรมดาก็พอแล้วครับ ไม่ต้องงอ งอหัวแบบนี้ก็ได้ ถ้าจะงอจริงๆอ่ะเนี่ยแบบนี้ก็งอได้แล้วครับ ปึ๊บ เราเลือก run นี่ครับ เขาก็จะงอให้เราแค่นี้นะครับ แต่ส่วนมากก็ไม่ต้องงอหรอกครับ ไม่ต้องงอ นี่ เรื่องนี้ไป ปึ๊บ เนี่ย สร้างได้แล้วนะครับ เหล็ก12ไม่ต้องงอหัวก็ได้ครับ ลบเส้นนี้ไปก่อน แล้วก็จะมีเส้นนี้อีกเนาะ นี่นะครับ ให้ตัวนี้ผมทำผิดนะ ตามจริงจะต้องเป็นเหล็กงอเฉยๆ ไอ้ตัวสั้นเนี่ยจะต้อง เข้ากับคานนะ ตัวนี้จะต้องงอขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ต้องพลิกขึ้นมานะ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ นี่ มานี่แล้วก็80 เซนนะครับ จุด8 enter จากนั้นก็เลื่อนลงมา ให้เขาอยู่ตรงนี้ เลข12ปึ๊บ แล้วก็โอเค ฟึบ เนี่ยครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะ เราเลือกไป เดี๋ยวผมจะลองเลือก2ตัวนะ เขาจะเฉลี่ยทีเดียวหรือเปล่านะครับ ไปที่2ตัว แล้วก็ เท่าเดิมนะครับ 15 ทีนี้ผมจะจิ้มจุดนี้นะครับ จิ้มเลย ปึ๊บ อีกรอบนะครับ นี่ ตัวนี้ไม่ได้นะ จะได้ตัวเดียวนะครับ นี่ ว้าว แต่ก็ทำได้นะครับ นี่ ลักษณะนี้นะ ในการทำเหล็กบันไดนะครับ จากนั้นเหลืออันนี้นะครับ ตอนนี้ผมสร้างเหล็ก12ก่อนนะ เหลือเหล็ก9นะครับ เหลือเหล็ก9นะ นี่จะเป็นอยู่ในลักษณะนี้แล้วนะครับ เนาะ มาต่อครับ เข้ามาข้างในนะครับ ลืม เอาอันนี้ก่อน เหล็ก12นะครับ เหล็ก12มิลเหล็ก9มิลนะครับ ตรงนี้ แล้วแต่วิศวกรกำหนดนะครับ บางคนก็เป็นเหล็ก10เหล็ก12บาง ท่านก็เป็นเหล็ก9มิลนะณที่นี้ผมจะใส่ตัวอย่างเป็น9มิลแล้วกันนะ ปึ๊บ นะครับ แล้วเราก็เลือกเขาเลือกนั่นนะเลือกเสร็จแล้วให้เรามากดที่เฉลี่ย เท่าไหร่15เหมือนเดิมหรือ20อยู่ที่กำหนดนะครับอยู่ที่วิศวกรกำหนดจริงๆนะครับอันนี้ เราก็จิ้มไป ปึ๊บ นี่ เขาก็จะหารให้เราลักษณะนี้เนาะ จากนั้นเราก็ทำการ ตัวนี้นะครับ คลิกขวา Group Select Active นะครับ เสร็จแล้วกด Make Group ไว้ครับคลิกขวา Make Group หรือกดคีย์ลัด shortcut เรานะครับ จะได้มาลักษณะนี้นะครับจากนั้นก็ move ขึ้นมา เราก็มาดูตรงนี้โหมด X-ray นี่ครับ นี่ โอเครอสักครู่หนึ่ง ผมต้องค่อยๆหาจุด snap นะครับ ผมคีย์เลยแล้วกันนะ .03 น้อยไป .04 .05 enter นะครับ นี่ประมาณนี้เนาะแล้วผมขึ้นมาข้างบนอีก .12 .11 นี่ เราก็ใส่ได้แล้วนะครับนี่ไอ้เหล็กตัวนี้เราก็เข้ามาข้างในที่เขาเกินมานะ เราเลือกออก select ออกลบ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เหล็ก2ชั้นแล้วนะครับเราก็ทำการปิดไป จากนั้นให้เราเลือกตรงนี้นะครับเข้ามาข้างในในกลุ่มนะครับเราเลือกตัวไหนและ offset ก่อนไม่ต้องเลือกนะ ผมพูดผิด นี่ offset เลย .03 .03 enter แล้วก็คัดเอาตัวนี้ออก Ctrl X กด Ctrl X นะครับปึ๊บ ออกมาข้างนอกกลุ่มแล้วก็ Alternate G วางหรือ เพื่อนๆพี่ๆยังไม่ได้ตั้งก็ place in place จุดนี้ครับผม คลิก place in place ปุ๊บเนี่ยจะได้มาแบบนี้นะครับ โอเคมาต่อนะครับจากนั้นผมจะทำการ สร้างเฉพาะถึงแค่ตรงนี้พอ แล้วก็ผมจะงอเหล็ก มาแค่นี้ นี่ครับ delete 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 face delete เขา เลือก face แล้วก็ตัวนี้คลิกรัวๆแล้วก็ทำการลบออกนะครับ ตัวนี้ก็คือลูกขั้นนะตอนนี้ลูกขั้นบันไดเหล็ก9มิล จะมีอยู่แค่นี้นะครับกลับมาที่ Special Steel เลือก RB9 แล้วก็จิ้ม สร้างได้เลยนี่ครับ ได้แล้วใช่ไหมครับเมื่อเราได้แล้วเราก็หารเหมือนเดิมครับเลือกเขา กลับมาที่ตรงนี้ ผมจะใส่20เซนเลยนะครับ กดโอเค ปุ๊บเขาจะหารให้เรา 18.9 นะครับปุ๊บเนี่ยก็เฉลี่ยได้แล้วนะครับเข้ามาดูข้างใน นี่เราได้แล้วนะครับ นะสวยงามนะ เสร็จแล้วจากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมครับผมปิดไปปิดโหมดเอ็กซเรย์ไป เราก็สร้างจุดนี้ เราก็กลับมาที่เดิมปุ๊บ RB9 โอเค กดปุ๊บนี่ได้แล้วครับ จากนั้นเราก็ครอบเขา แล้วก็ทำการ move นะครับ move เข้ามา .03 enter เลื่อนลงมาหน่อย .03 enter กดเปิดโหมด X-ray ดูฟึบ โอเคกะไว้ตรงนี้พอละนะครับสำหรับผม หรือว่าเอาอยากให้สมจริงก็ดึงผลักเขาเข้ามา นี่นะ พอเสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้ครับ ล็อกแกน นี่มาตัวนี้ ตามจริงไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะครับไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะไม่เป็นไรแต่ใส่ให้ดูนะครับผมจะใส่เป๊ะๆไปเลย ขึ้นข้างบนล็อกหน่อย โอเคเรียบร้อยนะครับจากนั้นผมก็เลือกอันนี้ แล้วก็ move เลือก snap จุดนี้แล้วก็ move นี่ โอเคแบบนี้ไม่ได้กด M ดีกว่า ผมจะเลือกทีละอัน snap จุดนี้ snap จุดนี้ snap จุดนี้ ปึ๊บ ทำไมผมเลือก snap แบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเกินมา เวลาผม control ผมกดแบบกด X อ่ะ มันจะเกินไปนะครับ มันจะพุ่งเข้ามานี่นะ ผมก็เลยต้อง move วางเอาทีละตัวนะ ก็ทำได้เหมือนกัน ลอง Ctrl X ดูนะครับ ถ้าจุดเดียวกันก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค สร้างบันไดประมาณนี้นะครับ ส่วนเหล็กนี้ก็เราก็ใส่ปกติครับ ใส่ปกติ หรือเราจะตัวนี้มาก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องไปดูแบบนะครับ แบบประกอบอีกทีหนึ่งนะ เราจะใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หาร 3 หรือหาร 5 หาร 6 นี่ แบบนี้นะครับ ทีเดียวเราก็ move เอา ยกเข้าขึ้นมานะครับ ใส่เหล็กประมาณนี้เนาะในการทำขั้นบันไดนะครับ ชั้นบนก็เหมือนกันนะครับ ลากเส้นก่อนแล้วก็ทำนะวิธีการทำบันไดก็มีเท่านี้ครับผมลืมไปเลยนะ วิธีเวลาส่วนแบบนะแบบบันไดนะ นี่ให้เราใช้พลาสเตอร์นะครับ ให้เรามาเลือกคลิกขวาก่อน ไม้แบบเราหนาเท่าไหร่เราก็ใส่ไปณที่นี้ผมจะใส่เป็น 2 เลยนะครับ 0.02 นะครับ 2 เซนนะเรากด enter นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็วางอันนี้กด enter อันนี้กด enter นะครับ เราจะก๊อปเอาก็ได้นะ อันนี้ผมวางเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับนะเพราะว่า QRC ยังไม่ได้สร้างบันได auto นะ เราจะต้องทำ manual เอาในลักษณะนี้นะครับนี่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้ปุ๊บทำไมเราถึงทำทีละตัว ถึงต้องเคาะ enter ทุกตัวนะครับ ถ้าเราไม่เคาะจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะคำนวณอันนี้ยากนะ คำนวณตารางเมตรลำบากนะครับ ก็เลยต้อง enter ทุกตัวนะนี่มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เขาจะเป็นลักษณะนี้นะนี่ก็ไม่ค่อย work นะ อันเนี้ยคำนวณโครงสร้างไอ้คำนวณตารางเมตรอะเราต้องเทสีเอานะ ทีนี้มันยุ่งยากนะ ก็เลยผมแนะนำว่าให้ใช้ทีละตัวดีกว่านะครับทีละตัวแบบนี้นะ เดี๋ยวผมซ่อนไปก่อนนะ ผมจะได้ลบง่ายๆหน่อย เดี๋ยวขอปิดแท็กไปก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ก็จะเหลือแค่ตรงนี้นะครับ ผมก็ครอบไว้ make group จากนั้นผมก็มาเปลี่ยน layer เขา ผมจะตั้งชื่อว่า my แบบ หรือแบบนะต้องตั้งชื่อเอานะครับ แบบ Enter จากนั้นผมก็ drop เมนูตรงนี้ tag แล้วก็ติ๊กคำว่าแบบ เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับในการทำ BOQ เอ้ยทำ BOQ ในการทำบันไดลูกขั้นลูกนอนนะครับ การใส่เหล็กนะ นี่ครับ นะขอเปิดเหล็ก12หน่อย อันนั้นมันหายไป อ๋อ ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้เป็นอันนี้นะครับ เขาจะขึ้น 2D นะ เส้น 2D ของอันนี้นะ ของไกด์จาก QRC นะครับ การทำเหล็กบันไดนะครับ ไม่ยากนะ มีประมาณนี้ครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ